สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับ วันนี้นะครับผมก็กลับมาอีกแล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องนะ แล้วก็ตามใจของตัวเมย์ด้วยแบบว่าเฮ้ยคือขอแบบ เขาเรียกว่าอะไรขอดูเน็ตเจมส์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เนื่องจากการ react ครั้งที่แล้วไปแล้วเรารู้สึกแบบว่า มันดีต่อใจมากเลยทุกคนเรารู้สึกว่า it's real it's real อย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคนคิดเหมือนตะเมย์ไหมเออตะเมย์ก็เลยจะมาดูเจมส์ถามเน็ตบ้างดีกว่าว่าเจมส์จะถามอะไรเน็ตบ้าง ซึ่งเห็นรูปแรกแล้วคือแบบ เจมส์มีความผมสีเข้มแล้วว่ะเออคือแบบ น่ารักมากเลยเจมส์แบบโอ้ยน่ารักอะคือแบบ โอ้ยน่ารัก โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจมส์ถามเน็ตเน็ตเจมส์อาร์คจะเป็นยังไงนะจ๊ะโอเคไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยจ้า
ครับอ๋อผิดด้านโทษทีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีนะครับผมวันนี้
สวัสดีครับ โอ้ยน่ารัก
เจมส์สุนะครับผมมากับ location ที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับผมเป็นสถานที่ถ่ายงานใหม่ของดูมันดิ
เจมส์สุ
ก็คือบ้านบัณฑิตที่คุณครับผมตบมือ
บ้าน
ครับผมวันนี้ก็จะมาทัวร์บ้านสี่ไร่อีกเหมือนเดิมไม่ใช่
บ้านบ้านบ้านเจมส์ เออบ้านเน็ตเออ
ไม่ใช่นะครับ วันนี้ก็คือเจมส์จะมาทำคอนเทนต์กับพี่เนทนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดี ตอนนี้คือมีเยอะมากนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเชิญเจ้าของบ้านเจ้าของสี่ไร่พื้นนี้ก่อนนะครับผมพี่เนทมานี่เร็ว
อ่า
มา
อ๋อ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับว่าไงครับโอ้โหวันนี้
สวัสดีครับ
ไม่เราทำ Q&A กันไปแล้วแต่ตอนนั้นคือเรา
อืม
FaceTime กัน
ใช่ครับคือจะมาทำอีกที่นี่
ใช่ แต่จริงๆก็คิดอยู่เหมือนกันว่าแบบอาจจะทำแบบใหม่
อืม
ก็เดี๋ยวไปคิดกันอีกรอบก่อน
โอเคอ่ะยังไม่คิดมา
นะ โดนสดเลยเมื่อกี้ไม่ทัน
เริ่มสดเลย เริ่มสดเลย
โอเคเดี๋ยวไปคิดก่อน
อ๋อ ได้ครับแต่ว่า
ครับผม ว่า
สาวไม่อะไรอ่ะ
อะไร
ไม่เป็นไร
เหมือนจะมีก็ไม่มี
ก็เดี๋ยวเราไปคิดก่อนแล้วก็เดี๋ยวทำอะไรเราก็
เขาจับตัวกันแล้ว
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม
ได้ครับผมปะตอนนี้เจมส์เริ่มคิดได้แล้วว่าจะให้พี่เนททำอะไรดี แต่ว่าพี่เนทจะทำได้หรือเปล่า
เจมส์ขอมาทำไมพี่จะทำไม่ได้นะครับหึ
ทุกคนดูนะเนี่ยไหมนี่คือตอแล้วนี่พี่รู้ไหมว่าแบบพี่ต้อเจมส์จนแบบจนเจมส์เริ่มชินแล้วนะแบบ
เออ
คิดแล้วเหรอ
รู้สึกแบบเบเบแล้วแบบผมสู้นะตอนเนี้ย
อ๋อชินจริงเหรอชิน
ไม่เขินนะครับ
ใช่ผมแบบ
จริงเหรอ
มา อ่ะถ้าอยากให้เขินก็ พัฒนาความสัมพันธ์ดีครับ
อะไร
อ่ะล้อเล่นล้อเล่น
ทำไมต้องเขียวนงเนี่ย
พัฒนาอะไรเราก็เขาบอกเขาไม่เขินแล้วก็ต้องแบบแบบพัฒนา relationship ขึ้นไปดีครับ
เป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว
แต่ว่าปากบอกไม่เขินนะครับ แต่การทำทุกคนลองสังเกตดูนะครับ
ก็ตอนแรกเป็นพี่น้องก่อนเพราะว่าพัฒนาก็แบบเป็นพี่น้องที่สนิทกันไง
พี่น้องที่สนิทกันอ๋อพี่น้องที่สนิทแล้วก็ไงต่อ ก็คือพี่น้องที่สนิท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 ไปเรื่อยๆนะครับผม ครับ
โอ้ยน่ารั
อ่ะถามอะไรครับ เอ๊ะ
ก
ใกล้ไปไหมอ่ะ
น่ารัก
ไปเราไปต่อ
อ่ะไปไปไป
ไปพี่เนทนำเหมือนเดิมพี่เนท
น่ารักมากเลยอ่ะ
อย่าเล่นกับอานนท์นะจำไว้นะอย่าเล่นกับอานนท์นะจำไว้นะ
ใครอานนท์เหรอ
โอ้ยมีอะไรไม่ได้ โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนหลังบ้าน
อย่าเล่นกันหนูนะคะจอย
เรียบร้อยนะครับผมก็จะมีสไลด์ให้แบบนี้
น่ารัก
ครับผมเกมที่เราคิดไว้นะครับผมก็จะเป็นเกมเจมได้ inspiration มาจากคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่เขาบอกว่า
เจมส์น่ารักอ่ะ
Q&A แบบไม่เห็นหน้ากันเลย อยากให้แบบเห็นแบบตัวต่อตัวกันบ้างนะครับผมแบบถามตัวต่อตัวบ้าง ก็ตอนนี้ถ้าเบื่อ Q&A แบบธรรมดามันจะดูแบบเฉยๆไปนะครับโอนแป๊บนึงแสงแรงจังแสงแดดมันแยงตา
ขอบคุณครับ
สายตาที่แยงใจเอาไม่ฟังให้พูดจบว่า
น้องเขาเล่นมุกครับทุกคน
โอเคครับเรามาย้ายที่ก่อนก็จะเป็นแบบว่าเจมถาม10ข้อ
อืม
พี่เนทถาม10ข้อ
อ่ะ
อ๋อคือ
แต่การถามของเราอ่ะถ้าเผื่อเป็นในเจมอ่ะเราจะมีคำแบบบางคำถามที่เราไม่กล้าถาม
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นเราจะสวมหัวโขนเป็น
หัวโขนเลยเหรอโอเค
ใช่เป็นนักข่าวงั้นเดี๋ยวเริ่มที่เจมก่อน
ได้เลยครับ
มีสวมหัวโขนด้วยเว้ย
พี่ก็ต้องเป็นแบบดาราท่านหนึ่งเจมก็เป็นแบบสำนักข่าวท่านหนึ่ง
อืม ได้ครับสำนักข่าวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวอะไรนะ
อ๋อ สำนักข่าวอะไร
สำนักข่าวเจมนิวส์ละกัน
เจมนิวที่ไม่ใช่เจมนิว
ไม่ใช่เป็นเจมนิว
อ๋อเจมนิว
อ๋อเจมส์นู้นนี่
พูดไม่ได้นะคนนี้พูดไม่ได้นะคนนี้นะคนนี้พูดไม่ได้นะคนนี้
ไม่ได้ฮะ
ถ้าเผื่อเราแบบ
เดี๋ยวโดนทุบนะพูดชื่อนี้เดี๋ยวโดนทุบนะ
ใช่จริงจริงคนคนนี้เขาเจ้าที่แรงคนนี้
เออ
<laughs>
ไม่แล้ว
นิวน่ารัก
เจมเป็นนักข่าวทำอะไรได้มั่งครับ
ก็เจมอ่ะถามอะไรอ่ะพี่ก็ต้องตอบ
ต้องตอบ
แล้วเจมจะให้พี่ทำอะไรอ่ะพี่ก็ต้องทำอย่าเรื่องมาก
อืม ทำเรื่องมากเลย
ใช่โนเนมอยู่
เอาเรียนอยู่
ใครเนี่ยอุ้ยอะไรอ่ะตกใจตกใจตกใจ งั้นเดี๋ยวเจมเริ่มที่
อย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างหน่อยดิว่าแบบทำได้ทำได้อย่างเงี้ย
อะไรเขาเหยียบเท้ากันเหรอ
อ่ะงั้น10อย่างใช่ไหมเจมเริ่มอย่างแรกก่อน
อืม
นวดหน่อยดิ
นักข่าวนวดได้เหรอครับอ๋อ
นวดหน่อย ดีจัง
ทำอย่างอื่นไหมครับ
ฮะ นวดอะไร
นวดแขน
นวดแขนนวดอีกนวดอีกนวดอีก
อ๋อ อ๋อ
นวดอะไรอีก
นวดขา
นวดขา
นวดขาพอแล้วอันนี้เป็นตัวเป็น
อ๋อ
example เป็นตัวอย่าง
กอดอีกแก
โอเคโอเค
ใช่โอเคครับผมแล้วต่อไป
นักข่าวเขามีนวดอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
เผื่อเมื่อยไงนี่อย่าเรื่องมาก
โอเคโอเค
นี่ถามมากแล้วตอนนี้นี่ใครเนี่ย
ตอนนี้ไม่รู้นะครับว่าดาราหรือนักข่าว
<laughs> โอเคนี่เป็นแบบเป็นตัวอย่างก่อนงั้นเดี๋ยวเริ่มที่เจมนิวเลยนะครับผม
ได้
ไป
มงคลนิวส์
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสำนักข่าวมงคลนิวส์นะครับ <laughs> วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ดาราหรือว่าศิลปินท่านหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นนักแสดงวัยรุ่นได้ฉายาว่า
ชื่อเป็นมงคลจริงๆ
เน็ตสี่ไร่นะครับผมอยู่ในช่อง YouTube ของดูมันดีนะครับผมซึ่งตอนนี้มียอดวิวถึง 100,000 วิวแล้วโอ้โหกับ้คู่จิ้นของเขานะครับผมเดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่านะครับผมว่าความรู้สึกของเขาหลังจากที่คลิปนั้นออกไปแล้วชีวิตเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะครับไลฟ์สไตล์การเป็นอยู่
โอ อุ๊ยแบ่งแล้วจะไม่สักหมื่นก็ยิ่งดีครับผมใครยังไม่ได้ดูไปติดตามดูกันด้วยนะครับผมต้องมี react ทั้ง 2คลิปแล้ว โอ้
อย่างไรบ้างผมได้ยินข่าวว่า
คลิปบ้านไม่ได้ดู react เนาะ
ช่วงนี้นะครับผมเวลาเพื่อนพูดชื่อเขาเขาจะเริ่มทำเป็นไม่ได้ยินแล้วเวลาแบบเรียกก็จะทำเป็นมองไม่ค่อยเห็นคนคนนี้นะครับผมคือคุณเน็ตศิลภพมาเลยครับ
ใช่คลิปบ้านไม่ได้ react
คุณเนทสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณเนทสวัสดีครับ
ครับ
ว้าย
ขึ้นก่อนครับผม
ว้าย
โอเคครับ
อุ้ยทำไมคุณถึงไม่นั่งรออยู่ในบ้านดีครับ
ไม่เป็นไรครับผมก็เป็น
โอ้โหถ่อมตัว
ไม่คือได้ยินว่าอะไรนะครับ
โอ้โห
คือได้ยินมาว่าสำนักงานอะไรนะมงคล
ครับ
สำนักข่าวมงคลจะมานี่ก็คือแบบโหดีใจมากดีใจจริงๆแบบ
ดีใจมาก
ไม่คิดไม่ฝันเลยครับเพราะว่าแบบ
คันไหม
คันมาก ไม่คิดไม่ฝันเลยครับว่าแบบนักข่าวนี้จะมาเยือนถึงบ้านสี่ไร่อันนี้มาก่อน
เดี๋ยวนี้แบบเพื่อนๆพูดนี่คือคุณไม่ค่อยจะได้เพื่อนๆพูดแล้วใช่ไหมแบบ
คือถ้าเอาความจริงนะตอนนี้เพื่อนไม่ครบแล้ว
เน็ตเน็ตอ่ะคุณจะทำยังไงแบบถ้าเบิร์ดเรียกเน็ตเน็ต
มา
เน็ต เอ้ยเน็ต โอเคมันก็เป็นแบบผลพลอยได้มาจาก
อืม
การที่ดังขึ้นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คือไอ้เรื่องเพื่อนไม่ค่อยครบเนี่ยเพราะเหมือนกับเราทำงานเยอะไงเพื่อนเลยไม่ค่อยได้เจอ
อ๋อ
ใช่ครับผม
วันนี้นะครับผม
อืม
ไหนๆแล้วผมก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้มาสัมภาษณ์
ตื่นเต้นมากเลยนะขอจับ
โอ้ยจะ
คุณ
เดี๋ยวหันมาแล้วก็
ผมตื่นเต้นมากเลยครับผมอยากจะสัมภาษณ์คุณ
อืม ได้เลยครับยินดีครับผม
ผมอยากจะสัมภาษณ์
ยินดีใช่ไหมครับ
เอาตรงๆป่ะนี่นักข่าวสำนักแรกเลยนะครับที่มาเยือนที่นี่นะครับ
คุณ
จริงเหรอครับโอ้โห
จริง เป็นเกียรติมากเป็นเกียรติมากครับผม
เกลียดมาก
เกลียด
เป็นเกียรติครับผมโทษทีพูดไม่ค่อยชัดหน่อยเป็นเกียรติมากครับ
อ๋อเป็นเกลียด อ๋อพูดไม่ค่อยชัดเด็กเด็กนอกนี่
อืมไม่เป็นตั้งแต่ก่อนไปครับ
ใช่ไหม มันมั่นใจหน่อยดีเมื่อกี้
ออกมาใจหน่อยโอเคโอเคโอเค
นี่ เรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยดีกว่า
ได้เลยครับผม
แค่ผมงั้นเราจะเดินถามไป
เดินถามไปทางนู้นดีกว่าไหมครับมันร่มกว่า
หรือว่าจะให้อยู่นี่ต่อครับ
แล้วแต่เลยครับผม
ตอบเลย
ไหนก็ได้
อ๋อโอเคครับ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
เสียงคุณ โอเคผมเรามาจริงจังกันบ้างดีกว่าเรา
เซลเสียงตากล้อง
ได้ครับผม
เล่นมามากพอแล้ว
ใครอ่ะใครเป็นตากล้องอ่ะ
นะครับผมกับคำถามแรกเลยดีกว่าครับผม
ได้ครับผม
รู้สึกอย่างไรบ้างกับฉายาที่คุณเพิ่งได้มาเน็ตสี่ไร่
ในสี่ไร่เลยครับเนี่ยสำนักข่าวคุณนี่คนเป็นคนตั้งหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมมาจากคลิปทัวร์บ้านสี่ไร่นี่ไงนี่ที่
อ๋อ
pop up เห็นไหม ที่คุณถ่ายกับคู่จิ้นที่ชื่อว่าเจมส์ที่แบบว่าหน้าตาจะ น่ารักมากๆใช่หล่อหล่อหล่อมากโอ้โหก็ต้องไปเลยคนนี้ผมชอบมากๆคนนี้
จิ้มลิ้มจิ้มลิ้มน่ารักน่ารักอะนะ ชอบมากเลยเหรอ
ใช่ชอบมากเลยคนหล่อหล่อหล่อมากโอ้โหก็ต้องไปเลยคนนี้ผมชอบ
เดี๋ยว ฮะ หล่อแบบหล่อมากๆแล้วก็อะไรนะ
จิ้มลิ้มจิ้มลิ้มน่ารักน่ารักอะนะ
ใช่หล่อหล่อหล่อมากโอ้โหก็ต้องไปเลยคนนี้
คน เหมือนได้ยินแบบ โอ้หล่อล่ำเหลือ <laughs> ว่าเหมือนได้ยินแบบหล่อคนนี้หล่อมากๆคนหล่อล่ำเหลืออย่างเงี้ย
น่ารักมาก
จิ้มลิ้มจิ้มลิ้มน่ารักน่ารัก
ฟังนะ
ๆใช่หล่อหล่อหล่อมากโอ้โหก็ต้องไปเลยคนนี้ผมชอบมากๆคนนี้
อะนะ ชอบมากเลยเหรอ
ใช่ชอบมากเลยคนนี้
พูดว่าอะไรวะ
ชอบมากเลย
ใช่ที่สุดอือหือ
อืม
อืม
อวยตัวเองไปอีกว้าย แล้วลิ้นอะไรอ่ะ
คุณจะบอกว่า
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับเหมือนกันครับ
โอเคครับผมคุณรู้สึกไงบ้าง
ฮะ ก็รู้สึกคือจริงๆต้องโหเป็นเกียรติมากนะครับที่แบบรายการดูมันดีนะครับแบบโหแบบเข้ามาถ่ายทำที่บ้านเราแล้วแบบแบบมีน้องเจมส์สุภามงคลมาด้วยก็แบบโหเป็นเกียรติมากครับผมดีใจแล้วก็คนก็ได้เห็นบ้านเราที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกับไม่เคย โซเชียลมีเดียมากขนาดนี้คนดูตอนนี้ก็เป็นแสนแล้วเนาะก็ดีใจครับผมที่
ใช่ครับ จริงปะเนี่ย
ก็อยู่แสนวิว
เอาเหรอเฮ้ยลืมตัวลืมตัวจิบนิว
อ๋อ นักข่าวช่องนี้
ผมคนนิวผมคนนิวขอโทษขอโทษโอเคครับ
นักข่าวช่องนี้ยังไงครับเนี่ย
รู้แล้วพอ 400,000 วิวปุ๊บคุณรู้สึกยังไงบ้าง
<laughs>
โอ้ยรู้สึกแบบ I'm so proud คือแบบดีใจครับเพราะว่าไม่คิดว่าใครจะมาดูเราแต่คนเลยแล้วก็เหมือนกับเราสามารถที่แบบเขาใช้คำว่าตกนะครับตกคนจากนอกด้อมเข้ามาในแบบ
I'm so proud. ลมแรงเวอร์
ด้อมในสิ่งที่เราเป็นใช่ครับผมก็
ที่เราเป็น
มาดูเรื่อยๆครับ
ว้ายจับนมกัน
เนี่ย
เออ รู้ผมรู้สึกแบบนั้นยังไง
อ้าวคือ
คำถามที่สอง
สักทีครับโอเคครับ
<laughs> คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับกับการที่คุณได้เริ่มเล่นซีรีส์วายเป็นครั้งแรก เพราะว่าที่ผ่านๆมาผมในฐานะเป็นนักข่าว ผมก็จะเห็นคุณแบบวิ่งไปวิ่งมาในม 6/5 เออ
มาโอ้ยคุณตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย
ผมติดตามครับผมติดตาม
ม 6/5
ผมชอบมากเลย
ชอบผมเหรอครับ
พี่นิกกับผมชอบมากเลย <laughs> เราก็ได้ยินข่าวว่าได้ทำงานร่วมกับน้องเจมส์คุณเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตอบคำถามแรกก่อน
ได้เลยครับก็เอาตรงนะถ้าแบบคือตอนแรกที่พี่ออฟติดต่อมาก็ตื่นเต้นมากเพราะเหมือนกับหนึ่งเราไม่เคยแบบซีรีส์วายเอาถ้าความจริงๆเอาเนี้ยเราไม่เคยดูเลยแล้วก็ไม่เคยรู้เกี่ยวกับซีรีส์วายเลยเพราะเหมือนกับเราอยู่ข้างนอกเราก็แบบไม่ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบพี่ออฟไม่ติดต่อมาเราก็กังวลนิดนึงว่าแบบเฮ้ยเราจะเล่นได้ไหมเพราะเราไม่เคยเล่น
ครับผม
แล้วแบบเราไม่เหมือนกับ
เน็ตหล่อขึ้นนะ เน็ตหล่อขึ้น
แต่หนึ่งคือที่แบบมันสามารถน่าจะเป็นไปได้เพราะเหมือนกับในด้านเรียนชายล้วนมาก่อนแล้วเวลา
เน็ตหล่อขึ้น
ครับผม
นั่งตักหอมแก้มกันจูบกันอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติของชายล้วนไง
เดี๋ยวก่อนคือจูบมันปกติเหรอ
ฮะ
ปกติดีก็คือเวลาเล่นเล่นกันอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้กันไม่มันดูออกว่าอันไหนเล่นอันไหนจริง
ไหนจูบให้ดูดิ
ครับผม
ว้า
อันนี้คือเล่น
ใช่ครับอันนี้คือเล่นครับ
อ๋อ
ทำไมคุณอยากให้ผมจริงเหรอครับ
ไม่ได้เอ้ย
ไม่ได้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 
ใจหายหมดคุณนี่แสดงว่าถ้าเผื่อมีนักข่าวคนอื่นมาคุณก็ทำแบบนี้หมดเลย
เจ้าเล่ห์เจ้า
ไม่มีแล้วค่ะนี่
กลจริงๆ
โอ้คนแรกเหรอ
ก็บอกว่า ช่องแรกเลยที่เป็นเกียรติมากเลยครับ
ช่องแรก เป็นช่องสุดท้ายแล้ว
เอาไปช่องท้ายแล้วครับ
โอเคครับส่วนคำถามที่3นะครับผม การที่ได้เล่นซีรีส์วายคู่กับน้องเจมส์จิมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างตอบตามความจริงนะครับ
นี่นะครับ
ใช่ผมโน แบบ
คือตรงนะตอนแรกอ่ะอย่างที่บอกเข้าไปไม่รู้จักใครเลยแล้วแบบพอเห็นหน้าน้องคนนั้นก็แบบ ใครวะอะไรอย่างนี้แต่แบบพอรู้ว่าแบบได้มาคู่กันก็แบบโหเป็นเกียรติมากอีกทีนึงครับ
เป็นเกลียดที่
เป็น
เป็น
แบบว่า
เกียรติ
เกลียด
ให้
รอเรือ
เป็น
เกียรติ
ให้เกียรติเขา
เกลียดนะจ๊ะ
อ๋อ
เหมือนกับเฮ้ยน้องเขาน่ารักมากเพราะเราเหมือนกับเฮ้ยเห็นจากออกซิเจนอย่างเงี้ย
รอเรือ
อ๋อก็ว่าทำไมคุณ
ครับเขาก็วิ่งไปวิ่งมาเหมือนกัน เราเล่นไม่ก็คือน้องเอาพี่ยังไม่เคยดูออกซิเจนแต่เหมือนกับพอรู้ว่าแบบเจมส์ได้คู่กับเจมส์แล้วเหมือนกับโอเคน้องเคยผ่านมาซีรีส์วายมาแล้วจาก
หน้าเจมส์นะอยู่ออกซิเจน
อ่าครับผม
ออกซิเจนเวลาเรามีแล้วเราก็ถามน้องเขาเลยว่าการเข้าหายังไงเพราะเหมือนกับเราก็เคยแบบเคยเหมือนกับลองดูแล้วว่าเราเข้ากันไหมเล่นคู่กันไหมเราเหมือนกับบางทีเราก็แบบเกรงๆเพราะกับผู้ชายเราก็ไม่เคยเล่นถูกป่ะ
อ่าครับผม
อันนี้พอแบบได้น้องเจมมาน้องเจมก็เหมือนกับเป็นคนกล้าแสดงออกกล้าสอนกล้าอย่างเงี้ยก็ดีใจที่ได้คู่กับน้องเจมครับผมแต่ไม่รู้
เออเก๊กเก๊กอะไรก่อน
อ๋อ
ว่าน้องเขาจะ รู้สึกยังไงนะครับเดี๋ยวเราต้องรอสำนักข่าวอีกสำนักข่าวหนึ่งไปถามเขานะครับ
ถ้าเผื่อแบบน้องเจมส์สุได้ยินแบบนี้ผมว่าน่าจะชื่นใจมาก
จริงไหมครับเนี่ย
ใช่จริงๆครับโอเคครับผม
ดีใจเหมือนกัน
คำถามที่สี่ร้อนไหม
ร้อนครับผม
นั่งดีกว่าไหมครับ
ได้ครับผมมา
โอเคครับผมไปนั่งดีกว่า <laughs> ครับคำถามที่ห้านี้น่าจะเป็นคำถามที่แบบเป็นจุดไฮไลท์ของการถามเลย
ครับ ได้แล้ว
อันนี้ผมขออนุญาตถามนะครับก็คุณ คิดว่าการเล่นซีรีส์วายมันทำให้แบบชีวิตคุณหรือว่าการทำงานของคุณเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ถ้าเอาจริงๆจริงๆนะครับคือเรื่องกระทบแรกๆก็คือเป็นเพื่อนครับผมเพราะเหมือนกับหนึ่งเราเรียนมากับเพื่อนหลายแบบสหด้วย
โทษนะครับผมครับผมครับ
ครับผมด้วยเพื่อนอ่ะเวลาเรามาเล่นซีรีส์วายเราก็ต้องถ่ายคอนเทนต์ด้วย
มันไม่เห็นนะกล้องมุมเนี่ย
หรือแบบมีรูปคู่กับคู่จิ้นเราหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ่าครับ
แล้วที่เหมือนกับเพื่อนเราก็จะไม่ชินเหมือนกับแบบก็จะมาแซวนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับผมก็แต่เรารู้สึกว่าแบบตอนนี้มัน2011แล้วอ่ะ
เออ
เอ้ย21
<laughs>
อย่าตัดเอาตัดแน่นอนตัดเข้าแน่นอน2021นะครับผมก็รู้สึกว่าแบบมันสังคมควรเปิดกว้างแล้วแล้วช่วงนี้เดี๋ยวนี้คือแบบมันไม่จำกัดเพศแล้วว่าแบบเพศไหนจะรักกันหรืออะไรอย่างงี้มันแบบไม่ใช่แค่ชายหญิงเพราะเหมือนกับรู้สึกว่าแบบเพศมันไม่จำเป็นต้องแบบเอ้ยชายต้องคู่กับหญิงนะหญิงต้องคู่กับชายนะความรักมันไม่จำกัดว่าแบบต้องเพศไหนอยู่ด้วยสบายใจแล้วแบบอยู่ด้วยแบบรู้สึกดีเป็นคนดีในว่ามันก็โอเคแล้วครับผมคิดว่าคำถามเนี้ยที่แบบเป็นไหมให้เล่นซีรีส์วายเรารู้สึกยังไงผมรู้สึกว่าแบบ
ครับผม
มันไม่ควรถามอะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าแบบสมัยเนี้ยคือถ้าทุกคนอยากยกระดับความเท่าเทียมกันชายหญิงหรือว่าเพศทุกเพศเราไม่ควรถามคำถามนี้ครับเข้าใจไหมครับสำนักข่าวสุภมงคล
ถูก
สุภาพปก
เจมส์สุเอ้ยเอ๊ะสำนักข่าวคุณนั่นแหละครับไม่ควรถามครับคำถามนี้
ผมขอโทษครับแต่คุณตอบ
ใช่ครับผม
ครับผมแต่คุณตอบดีมากเลยนะจริง
แต่นี่คือความเป็นจริงนะครับผมรู้สึกว่าแบบถ้าทุกคนอยากได้ความเท่าเทียมกันอ่ะคำถามนี้ควรตัดออกไปได้แล้วครับ
ถูกต้อง
จริงๆก็ถ้าเกิดสำหรับผมผมคิดว่ามันก็
เน็ตหล่อขึ้นมาเยอะเลยอ่ะ
ขอให้เป็นคนดีก็พอครับ
ใช่แบบต่อให้จะแบบเป็นเพศไหนหรือว่าจะชอบแบบไหน
คิดเหมือนตังเมเลย ตังเมก็คิดเหมือนกัน
ใช่
ก็แบบมันเป็นความชอบส่วนตัวของเขาซึ่งเราควรที่จะ Open World
เปิดกว้างครับผม
Open World
ใช่ครับ
ใช่ครับ
Open World
มาคำถามต่อไปนะครับแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่คุณแบบได้มาทำงานร่วมกับดูบันดิแล้วครับผม
เอาตรงๆนะครับตอนแรกก็แบบเงาก็ตื่นเต้นเพราะเงาเป็นคนที่แบบการเข้ากับคนอื่นอ่ะมันยากในช่วงแรกมากๆเพราะมันเป็นคนขี้เขินขี้อายแล้วพอแบบเข้าไปปุ๊บคือสนุกดีใจชอบเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นได้ครอบครัวใหม่ครอบครัวหนึ่งเลยครับเรารู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่ามันไม่เบื่อชีวิตมันมีสีสันมากขึ้น
ครับผม อ่า เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า
No story
ช่วงนี้ผมแบบติดตามใน
quito.
IG ใน Story คุณก็คือแบบมีคนเข้าบ้านคุณแบบไม่ซ้ำหน้าเลยนะจริง
อ๋อถ้าเรื่องนั้นน่ะคือจริงๆคือเนทเป็นคนขี้เหงาด้วยครับ
ๆอ่า
ก็เลยสมมติถ้าแบบมีคนมานอนด้วยมาอยู่ด้วยก็จะชอบครับสนุกดีครับผมแล้วก็
ใครที่มานอนบ้านคุณบ่อยสุดครับช่วงนี้
นคสครับผม
ใครล่ะครับ <laughs> มาอีกแล้วเหรอคนนี้โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องนัทน่ารักกว่าใน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อน้องนาน
รูปเยอะเลยอะคนเนี้ย
อ๋อ
ใช่ครับ
เออ
บ้านใกล้กันเนี่ยครับมานอน
อ๋อบ้านใกล้กันอ๋อมานอน
ขอยืมนอนหน่อยนะครับพี่เจมส์
อีกแล้วเหรอครับอ๋อผมได้ครับไม่ใช่ผมไม่ใช่ครับผมเจมไปทำงานอยู่ครับ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จริง นี่นักข่าวครับนี่นักข่าว
อ๋อนี่นักข่าว
ผมมาจากสำนักข่าวมงคลนิวส์ครับผม
ใช่ครับผมเป็นสำนักข่าวแรกที่เข้ามา สัมภาษณ์พี่
เหยียบบ้านใช่ครับผม
ครับยินดีที่ได้รู้จักครับผม
โอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับ
ตัวหอมนะเนี่ยตัวหอมนะเนี่ย
ฉีดน้ำหอมมาครับ
อ๋อโอเคครับผม
เชิญเลยครับ
โอเคครับผม <laughs> ส่วนคำถามที่7นะครับผมที่ผมอยากจะถามก็คือตอนนี้ คือคิดคือคุณคิดไหมว่าแบบถ้าเผื่อสมมติว่าไม่ได้เล่นซีรีส์วายแล้วหรือว่าไม่ได้แสดงแบบหนังหรือว่างานในวงการบันเทิงคุณอยากจะทำอะไร
อืม เฮ้ยจริงๆอะอยากทำอะไรเหรอคือถ้าอยากทำจริงๆอะอยากใช้ชีวิต
อ๋อ
คือยังไม่อยากทำงานคือถ้าอยากทำอะไรที่ถ้าถามว่าอยากทำอะไรก็คืออยากใช้ชีวิตอยากไปเที่ยวอยากไป
ดีเนาะอยากมี feel นี้บ้างอยากใช้ชีวิตอ่ะ
แบบเจอคนเยอะๆ
อ่าครับ
แต่ว่าถ้าถามว่าทำงานอะไรอะก็อยากถ้าความฝันคืออยากเป็นนักบินอย่างที่เคยบอกครับแต่ว่าทีนี้เหมือนกับตอนนี้โควิดก็ตัดไปก็เหมือนกับแบบแบบธุรกิจแล้วกันครับนักธุรกิจ
อ่า ครับ
ใช่ตอนนี้ก็คงทำร้านอาหารครับอังโลฝากไว้นะครับผม
อื ม
ร้านอร่อยครับถ้ากินไปแล้วก็อาจจะติดใจก็ได้นะครับนักข่าวเคยกินไหมครับ
ติดใจ อ่าผมไม่เคยกินอาหารครับแต่ผมเคยกินเจ้าของ
เคยกินเจ้าของ
ว้า
ได้เหรอนักข่าวครับนักข่าวกินคนไหนบอกผมได้เลยนะครับผม
อ๋อคนที่เป็นเชฟครับผมคนที่เป็นเชฟใช่
เอาไปเชฟเอ๊ะเพื่อนเพื่อนงงกันนะ
<laughs> โอเคครับอันนี้เป็นคำถามที่8ตั้งแต่ผมเข้าบ้านคุณมาเนี่ยผมแบบลองสังเกตดูผมไม่เห็นแบบสัตว์เลี้ยงเลยคือคุณไม่เลี้ยงสัตว์เหรอ
อ๋อคือเอาตรงๆอันนี้นะเลี้ยงสัตว์ครับแต่ก่อนนั้นก่อนที่จะย้ายมาบ้านที่นี่
อ๋อ
แต่จริงๆย้ายมาแล้วก็มีแต่ทีนี้มันเสียแล้วเป็นแมว
อ๋อเป็นแมว
แต่เขาแก่แล้วใช่ครับแต่พอทีเนี้ยบ้านขนาดนี้ถ้ามีก็คงหายแล้ว
เออใช่มันกว้างมากจริงนะ
ใช่แต่คือถ้าความเป็นจริงตอนนี้ก็ตอนนี้คือเนทไม่ได้เลี้ยงนะแต่ว่ามันมาเองแมวมันมาเองเพราะเหมือนกับบ้านเนี้ยชอบให้อาหารมันแล้วมันก็มาอยู่แต่แบบถามว่าเลี้ยงไหมมันก็ไม่ได้เชิงว่าเลี้ยงมาอยู่เลยแต่แบบพอมันมาก็เทข้าวให้มันก็ไม่กลัวคน
อ๋อ
นี่คุณฟังผมอยู่ไหมครับเนี่ย
อืม ฟังครับฟังผมก็แบบคิดผมก็คิดภาพตามว่าแบบเวลาที่คุณให้อาหารแมวหรือให้อาหารสัตว์แบบมันจะแบบมันจะรู้สึกแบบ feel ยังไงแบบส่วนคำถามนี้ในดูมันดีเขาเรื่องลือมากว่าคุณสามารถแบบสั่งให้คนหยุดได้ <laughs> ใช่ไหมครับ
คือเอาตรงๆปะในที่เนผ่านมาแล้วเนรู้สึกว่าเนสามารถทำได้แต่เวลาที่เขาเรียกว่าอะไรถ้าเล่ามันก็จะยาวแต่แบบเนสสามารถทำได้จริงๆเนรู้สึกเพราะว่าคือถ้าพูดจริงๆแล้วอะแม่เนทำได้
เออ เออ แล้วพี่
แล้วเนก็ทำได้
เออทำได้เหรอ
เออใช่ซักคลิปอะเดี๋ยวงอเอาเราก็คือทำได้ครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามัน
แต่ว่า มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช่ครับผมมันไม่ได้สามารถแบบเราสามารถทำได้100%แต่มันเคยทำได้
อ่า อืม
แล้วทำได้หลายๆครั้งด้วยแต่ครั้งที่ทำโชว์กับทำไม่ได้
อืม อืมอันนี้เป็นคำถามสุดท้ายเป็นจุดไฮไลท์ของรายการนี้เลย
<laughs> ได้ครับผม อืมครับผม
อ่าคุณรู้สึกอย่างไรบ้างกับการที่แบบว่าคุณโดนโจมตีว่าคุณผิวคล้ำเกินไปคุณผิวแทนเกินไปเกินที่จะเล่นซีรีส์วายซึ่งอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะ
คุณไฮไลท์เยอะจังเลย
ไม่เห็นด้วยเหรอ
แต่คุณสามารถพูดได้
เอาตรงผมโดนโจมตีอันเนี้ยผมรู้สึกว่าชิลมากรู้สึกว่าแบบผมว่าเขาเป็นแฟนคลับผม เขาให้ความสนใจผมมากไปหน่อยจนที่แบบเอ้ยเนทแบบผิวคล้ำเกินไปไม่เหมาะกับบทนี้นะผมว่าเขาน่าจะแบบกังวลหรือว่าเป็นห่วงผมมากกว่าเลยเขาเลยมาเตือนแต่ด้วยความเตือนเขาอาจจะรุนแรงไปหน่อยแต่ผม
ทำไมเขายังมีคนคิดแบบนี้อยู่เหรอ
อืม
รู้สึกว่า
ใช้คำพูดไม่เหมาะสม
ใช่ใช้คำพูดไม่เหมาะสมแต่ว่าก็นั่นแหละครับเขาเป็นแฟนคลับผมแหละผมดูออก
อืม
แต่ว่าเขาอาจจะพูดไม่ดีขอพูดเรื่องนี้หน่อยครับเรื่องสีผิวอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบสมัยเนี้ยมันไม่ใช่แบบมาตัดสินแล้วว่าแบบสีผิวไม่เหมาะคนนี้
<laughs> แบบนี้ทุกคนถามจริง
ต้อง
ไม่เหมาะหรือยังไงมันดูที่แบบการแบบความสามารถมากกว่าเดี๋ยวนี้ความสามารถคือเอาตรงตอนเนี้ยปัจจุบันนะคนเก่งก็เยอะถูกไหมครับ
ใช่ครับ
คือดารามีทั้งผิวสีผิวไม่สีหรือผิวขาวหรือผิวอย่างเงี้ยคือผมมองว่าแบบมันไม่ใช่ อุปสรรคที่จะแบบมาตัดสินว่าคนนี้ไม่เหมาะ
เดี๋ยว
ดังนั้นผมรู้สึกว่าแบบเราควรมองระยะยาวในการแบบคนที่พัฒนาอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าครับผม
ก็ข่าวได้ คือ
ผมมองว่าแบบอันนี้คือเรื่องชีวิตของผมมากแต่ผมต้องขอบคุณนะครับมีคนทุกคนมาแบบส่งกำลังใจให้ผมเยอะแยะเลย
นี่ว่าเน็ต ไม่ ได้คล้ำ แค่เจมมันขาว เจมมันขาวว่ะดูดิ
ว่าแบบเอ้ยโอเคนะสู้ๆนะหรือแบบคือเอาตรงนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับ
ถ้าไม่แต่งหน้าเห็นแต่รูจมูก
ที่แบบเพื่อนเรามีเพื่อนที่เนแบบทักมาแบบเฮ้ยมึงคนนั้นคือใครอย่างเงี้ยเดี๋ยวจัดการให้ไหมอย่างเงี้ยคือเนรู้สึกแบบเฮ้ยขอบคุณมากความรักของเพื่อนหรือคนรอบข้างเนี่ยใช่เนก็เลยต้องขอบคุณคนนั้นด้วยครับแฟนคลับคนโปรดของคนนั้นของผมด้วยครับว่าที่แบบทำให้ผมได้เห็นว่าแบบเฮ้ยมีคนรักผมเหมือนกันที่แบบอาจจะรักน้อยกว่าคุณ
โอ้ ตอบดีจัง
แต่แบบเขาก็ยังอยู่รอบๆตัวผม ขอบคุณครับ รักนะครับ I love you
ครับผมก็เท่าที่คุณพูดมาคือผมก็เห็นด้วย
จริงหรือประชดวะเนี่ย
ครับผม
แล้วที่ผมถามไปแบบนี้คือผมอยากจะเปิดกว้างให้คนแบบอื่นๆที่เขาแบบว่ายังแบบ ยังมองว่าการที่เราผิวขาวก็จะได้แบบได้ผลดีกว่าการที่เราผิวดำเราจะได้ผลเสียกว่าซึ่งผมรู้สึกแบบมันไม่ได้เกี่ยวกัน
อืม ใช่ผมรู้สึกว่าแบบการเป็นตัวเองอะคืออะไรที่ดีที่สุดแล้วเพราะว่าเหมือนกับรู้สึกว่าแบบ
ใช่จริงๆผมคิดว่า
โอ้ยน่ารัก
เขาเรียกไงอะคนเรามันมีความดีหรือว่าความที่แบบ unique ไม่เหมือนกันถูกป่ะ
มีความโกรธแทน
ใช่
คือเราแบบอะสมมติเจมส์ดีในแบบที่เจมส์พี่ดีในแบบที่
อุ้ย
มงคลครับมงคลมงคล
มงคลโอเค โอเคมงคลดีในแบบมงคลเสียภพดีในแบบศิลภพมันก็เหมือนกับทุกคนเอาความสามารถหรือความชายของตัวเองออกมาให้คนอื่นเห็นไม่จำเป็นที่เราต้องไปเหมือนใครเว้ย
ใช่ ใช่
ใช่รู้สึกอย่างนั้น
คือเอาจริงๆผมคิดว่าการที่คุณได้เล่นบทของคิงอันนี้คือความคิดของผมนะมันไม่ได้อยู่ที่แบบว่าผู้จัด
อืม อืม
มันอยู่ที่แบบคนเขียนบทด้วยแล้วก็อยู่ที่คนทำบทด้วยแล้วก็อยู่ที่แบบผู้จัดทำด้วยว่า
อืม
ตัว character เนี้ยเหมาะสมกับเรื่องนี้เฮ้ยเบาๆ
อืม
บรื้น
หน่อยรถอะ <laughs> นั่นนะครับเพราะผมก็คิดว่าแบบมันอยู่ที่ความเหมาะสมของเขาแล้ว
บรื้ น
อืมนั่นก็ขอต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่แบบเหมือนกับจะพี่ออฟหรือผู้จัดที่แบบเลือกเนทมาในตรงนี้เนทก็จะไม่ได้แบบสัญญานะแต่วันนี้ก็จะเหมือนกับบอกตัวเองว่าแบบเนทจะทำให้มันดีที่สุดครับ
ใช่ ครับผมครับโอ้คุณตอบกินใจผมมากเลย
ยินใจเหรอ
จริง
ไหนลองกินสิ
กินใจอะครับ
กิน
แหมเดี๋ยวนี้เห็นเล่นก้าวมงก้าวมาเบ่งยงเบ่งใหญ่
มาอันนี้ยังแค่ 10%
คำถามสุดท้ายแล้วครับผมขอเสริมนิดนึงเป็นคำถามที่แบบมี
ได้ครับผม
น่ารักจะตายเน็ตอ่ะ
feedback มาเยอะมาก
จริงป่ะครับเนี่ย
จริงครับผม
โอ้ยสำนักข่าวคุณมีคนติดตามเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ครับผมสำนักข่าวมงคลนิวแน่นอนอยู่แล้วคุณเป็นคนที่แบบ
โอเคมงคลนิวส์
ชอบคลั่งรักจริงหรือเปล่า
อืมผมว่านักข่าวอยากรู้เองมากกว่า ก็ถามว่าข้างรักจริงไหมมันบอกไม่ได้เพราะมันเป็นคำที่แบบไม่มีใครจะมาอธิบายอะครับผมมันเป็นแบบความรู้สึกดีๆเราแสดงยังไงเราก็รู้สึกอย่างนั้นนะครับ
รักก็คือรัก
รักก็คือรัก
ต่อครับต่อ
ได้ก็ไม่รู้ว่าก็คือทำไปคือทำด้วยใจจริงๆก็เรารู้สึกยังไงเราก็ทำอย่างนั้นอะ
อืม
จะถามว่าข้างรักไหมคือเอาตอนแรกคือไม่ได้รู้สึกว่าแบบเราไม่รู้ว่าคำว่าข้างรักคือมันเป็นอย่างนี้
มันเป็นการเอ็นดูหรือเปล่า
ใช่เนยก็มองว่าแบบเออแบบเนยรู้สึกดีด้วยก็เออทำอย่างนั้นแต่ถามว่าข้างรักเนี่ยเนยก็โอเคแต่แบบ <laughs> อันนี้คือไม่ได้ยอมรับใช่ไหมแต่แบบคือเหมือนกับมันก็แบบไม่รู้ว่าเนี่ยข้างรักหรือเปล่าแต่คือทำด้วยใจอะครับผมมันก็แบบรู้สึกดี
นี่ก็โอเค
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณเนสศิลภพมากเลยครับตอนนี้ก็กินเวลาคุณเนสไปเยอะมากแล้วเดี๋ยวผมต้องไปสัมภาษณ์อีกคนนึงก่อน
ได้ครับผม อืมจริงไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผมโอเคครับผมครับผมเดี๋ยวก่อน ผมอยู่นี่โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณเนสศิลภพมากๆเลยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจมุมมองของคุณเนสศิลภพมากขึ้นนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ ได้ครับผม
โอเคครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากๆที่สละเวลานะครับผมไปก่อน
ได้ครับยินดีครับเป็นเกียรติครับสวัสดีครับ
นะครับผมก่อนนะครับสวัสดีนะครับ
ครับ
น่ารักนี่น่ารักจะตายดูที่ To be continue next chapter as net อ้าวจบแล้วว่ะ โอ้ยกำลังดูเพลินๆเลยอ่ะ จะมาอีกวันไหนอ่ะ ยังไม่มาใช่ไหม
ไม่รู้ยังเนาะยังน่าจะยัง
ก็นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเจมถามเน็ตนะจ๊ะแล้วเราจะมาดูว่า EP หน้าเน็ตถามเจมจะเป็นยังไงจะเป็นศิรภพนิวภพนิวศิระนิวสินิวระนิวหรือภพนิวนะครับผมเราจะมาลุ้นกันว่าคำถามที่เขาจะมาถามเจมนั้น จะน่ารักแล้วก็ต่อกันขนาดไหนนะจ๊ะต้องไม่เชื่อเลยว่าแบบต้องมีความถึงไม้ถึงมือถึงเนื้อถึงตัวถึงนมถึงแน่นอนจ้ะโอ้ยกแต่วันนี้ที่เราได้มาดูเราก็รู้เลยว่า ข้างรักจริงก็รู้สึกว่าเจมเป็นคนที่น่ารักแล้วเน็ตก็เป็นคนที่รักเจมนะจ๊ะ คือรู้สึกว่าเคมีของสองคนนี้มันเป็นอะไรที่แบบ ลงตัวมากเลยทุกคนคิดเหมือนตังเมย์ไหม แล้วก็คือแบบ มันดีงามอะนะจ๊ะตังเมย์ก็สิ่งที่ตังเมย์อยากบอกทุกคนเลยก็ตังเมย์ก็อยากฝากทุกคนว่าฝากช่วยแชร์คลิปเนี่ยไปให้เพื่อนๆหรือว่าคนที่รักเน็ตเจมนะครับผมดูด้วยนะครับผมว่า มีคนนึงที่อยู่ react ไปกับพวกคุณนะครับผมโอเคครับผมสุดท้ายนี้นะจ๊ะตมก็ต้องฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผมและอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับผมที่สำคัญเลยอย่ากดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ตมด้วยนะครับผมวันนี้ตมต้องขอตัวลาไปกันแล้วบ๊ายบายเน็ตเจมเน็ตเจมเน็ตเจม